มูลนิธิ HRDF และกลุ่มคนงานหญิงเพื่อความยุติธรรม มอบของช่วยเหลือ ผู้ถูกกักตัวสังเกตอาการ เนื่องจากการระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดในพื้นที่หอพักบ้าน บ่อสร้าง อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ โดยได้มอบถุงยังชีพจำนวน หกสิบ ชุดและอีก พื้นที่หนึ่ง อำเภอดอยสะเก็ดซึ่งมีการระบาดเชื้อไวรัสโควิดในพื้นที่ตำบล แม่โป่ง โดยวันนี้ทางคณะได้มอบถุงยังชีพ ช่วยเหลืออีก ยี่สิบห้า ชุด บ้านป่าไม้แดงอำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่
อืม เอานะครับช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับนี่นะครับ